ว่า น้ำซึมหรือเปล่าครับ ไม่เหลือครับ น้ำแตกแล้วครับผม ตาน้ำใหญ่มากครับ พรุ่งนี้ต้องมีการใช้เครื่องสูบน้ำแน่นอนครับ ขุดแป๊บเดียวครับ ตาน้ำแตกเลยครับผม ตาน้ำเลยครับผม ดินอย่างนี้ไม่มีจมเลยครับ แต่ว่าเรื่องของมันเป็นดินเหนียวครับแต่ว่าเรื่องของปัญหาก็จะเกิดขึ้นกับเราเรื่องของน้ำนะครับเนาะ ว่าจะเอายังไงเรื่องเขาจะ สูบน้ำจากบ่อประมาณไหนครับ ด้านล่างเจอเป็นดินเหนียวแล้วครับ แต่ตาน้ำตรงนี้ออกแรงมากๆครับ ดินอย่างนี้ขุดสบายครับแต่น่วมนิดหนึ่งครับผมเนาะแรงนี้น่วมหน่อยๆน่วมนิดหนึ่งครับเรื่องของการยืนนะครับ ไม่แน่นะครับเนี่ย ว่าตอนเดินมามันอาจจะไม่เป็นไรครับแต่ตอน ยืนนานๆมันก็จะอาจจะมีผลกับการทำงานแน่นอนนะ ปัญหาของเราคือโยนดินได้แค่ ซ้ายกับขวาครับ ดินเริ่มยุบแล้วครับ โอ้ ตา น้ำตา เออ บักใหญ่เลยเนี่ย ออกใสด้วยเนี่ย ออกเยอะเลยครับ ความลึกแค่ 1 เมตร 50 ครับ น้ำทะลักแล้วครับตอนนี้ นี่ครับ ออกโจกโจกเลย ดินเหนียว ว้า อ๋อ อันนี้ไหม้แล้วครับดูอะ อ้าว โอ้ โอ้ ไหวไหมครับ ไหวไหมครับ ไหวไหม โอ้ นี่ครับ อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งของพวกเราเลยครับผม กับโคกหนองนาแปลงนี้ฮะ ก็เจอสภาพของดินครับผม ยืนนานน่วมครับ เพราะว่าชั้นบนนี้ยังเรียกว่าเป็นไม่เหมือนกับแปลงที่ผ่านมาเนาะ แปลงที่ผ่านมาของท่านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่พิทักษ์ครับเนาะ ตรงนั้นจะเป็นดินที่ชั้นบนที่แข็งเลยครับเนาะ เจอดินเหนียวเลย อันนี้ใหม่ครับ เป็นดินทรายด้านบนครับ รูปร่างก็ยังไม่ได้ครับ เพราะเราเอาให้เป็น แต่ด้านล่างเนี่ยไม่จมแน่ แต่ว่าปัญหาการยืนฮะ จะยืนได้ประมาณไหนครับผมเนี่ย จะยืนได้ยังไง มาดูกันว่าเราจะทำงานยังไงต่อครับ เจอดินน่วมด้านบนครับ โอ้ พอขุดได้อยู่ตา แต่น้ำมันออกเยอะ มันต้องใช้สูบแล้วเนี่ย เพราะเราขุดเสร็จพรุ่งนี้น้ำเต็มเลย ต้องสูบด้านบนออก โอ้ เอาลึกอยู่ 6 เมตร 6 เมตร ครับ ชั้นบนนี่คือเราจะขุดแค่เมตร 50 ก่อน เต็มบ่อแน่นอนนะครับน้ำ ถือว่าเป็นงานยากอีกงานของเราครับ กับโคกหนองนาแปลงนี้ฮะ โอ้โห เอาเข้าไปก็น่ากลัวเหมือนกันครับผมกลัวมันติดครับผมมันเป็นดินเหนียวเลยเนาะ อันตรายอย่างยิ่งครับ ยังไงก็ดึงด้านบนออกก่อนครับผมขอให้ด้านบนนี้ ยืนแป๊บเดียวครับ เรื่องตักได้ตักง่ายเพราะว่าดินมันอ่อนมากครับแต่ว่าเรื่องปัญหา ของการยืนเนี่ยนะครับผมเนาะ ดินมันยังไม่แห้งเลยครับเนาะ พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่รับน้ำครับที่ลุ่มครับผม ก็ถือว่าตาน้ำไม่ได้เยอะทุกที่นะออกตรงที่เดียวออกตรงนี้ฮะ ออกตรงนี้ฮะออกไม่เยอะมากครับเนาะ ก็น่าจังจะ โอเคครับน่าจะ เป็นไปได้ครับแต่เรื่องของการยืนเนี่ยนะครับผมเนาะ น้ำออกไม่สำคัญนะเรื่องของการยืนระยะนะครับจะได้หรือเปล่านั่นแหละครับ ยืนนานดูละยืนนานขยมแป๊บเดียวครับมิดแท็กแล้ว ต้องรีบถอยครับผม รูปร่างก็น่าจะไม่เป๊ะครับดูสภาพดินครับเนาะ เจองานหินอีกบ่อครับ ไม่ใช่งานนี้ก็ได้เป็นงานน่วมงานโคลนเลยครับ มันก็ไม่หินครับแต่ว่า หินหมายถึงหินว่ามันทำงานยากครับ แต่สภาพดินอย่างเงี้ยผมเนาะ พวกเราทำงานลำบากแต่ว่าชั้นสองนี่คือแข็งโป๊กแน่นอนฮะ ดินด้านล่างนี่ดินเหนียวแน่นอนครับ อันนี้เป็นแปลงของแปลงสุดท้ายของตำบลลำดวนครับผมเป็นแปลงโคกหนองนาโมเดล ปีงบประมาณ โอ้ ก็ยังพอได้ครับแต่ก็ถือว่าเสี่ยงนิดนึงครับเนาะ เป็นปีงบประมาณ64ฮะ ปี64ครับผม เป็นแปลงสุดท้ายของตำบลลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับตำบลนี้ พี่ๆทางครัวเรือนช่วยกันดีเหลือเกินครับเนาะมาช่วยกัน วัดแปลง เพราะว่าเราไม่มีนปตแล้วนะครับนปตหมดสัญญาแล้ว มีพี่ๆทำกันโอ้ยยุบดูนะยุบนี่ครับ ดูมิดแท็กเลยครับ ต้องรีบขึ้นครับอันตรายมากครับ โอ้ เจอปัญหาจนได้ครับ โอ้ ได้ขยายถนนให้ท่านแล้วละครับไม่งั้นไม่มีที่โยนดินครับ ยังไม่มั่นใจยังไม่แน่ใจว่าจะอยู่ในเรื่องของความปลอดภัยหรือเปล่าครับเพราะว่าสภาพดินอย่างนี้เนาะไม่แน่เนาะ ดินมันเจอดินเหนียวเยอะลึกไปนิดนึงฮะเจอดินเหนียวลึกไปนิดหน่อย ผมกลัวมีปัญหาเรื่องนี้แหละครับ โอ้ดูดิฮะ โอ้เอาไหวไหม ไหวไหมครับไหวไหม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 ครับโอ้โหครับ รอดหรือเปล่าครับโอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วครับ เอาแล้ว สวยแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้ เอาตัวรอดได้อยู่ครับผม แต่ว่าก็หนักอยู่กันครับเนาะ หนักเหมือนกัน ต้องใช้ไม้หรือเปล่าครับเนี่ย โอ้ เอาไงดีครับเนี่ย ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเนาะ ให้กำลังใจพวกเราครับ ต้องว่า ดูว่าจะผ่านไปได้ไหมครับ ว่าจะเอายังไงต่อครับผม คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ